ตังครับ
ครับเชฟ
ตอนนี้คุณช้าที่สุดแล้วนะครับ คุณเพิ่งเริ่มทอดหมูเอง คนอื่นเขาจัดจานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ
ผมช้าจริงครับ เพราะว่าเหมือนผมไปติดอยู่ตรงหมูนานไป
เร่งเลยครับสตางค์
ขอบคุณครับ
เหลือเวลาเพียง สิบ นาที คุณจะต้องจัดจานใกล้ครบ สองร้อย จานแล้วครับเร่งเลยครับ ครับเชฟ
ครับเชฟ
เป็น mission ที่ดูก็รู้ว่ามันไม่ทันอะ
กิ๊กจะถอดใจแล้วเหรอ
ไม่ถอดค่ะเชฟ
แล้วทำไมตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย
ค่ะองค์ประกอบกิ๊กมีหลายอย่างค่ะแล้วตอนนี้ก็คือทยอยทำไปแล้วก็ลงจานไปค่ะเชฟ
ยังไม่ได้ถอดใจค่ะแต่ว่า speed หนูมันได้แค่นั้นแล้ว
จัดจานได้กี่จานแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ถึงยี่สิบเลยค่ะ
สองร้อยที่นะกิ๊ก
ค่ะ
แล้วเหลืออีกแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะ
ค่ะ
กิ๊กทำดีมาตลอดอย่าให้พลาด
มันน่ากังวลมากๆเลยนะเราเห็นแล้วว่าเพื่อนแต่ละคนจานเขาได้เรียงไว้ที่โต๊ะแบบไม่รู้กี่โต๊ะแล้วอ่ะของเราแค่โต๊ะเดียวเองอ่ะ ก็ต้องเร่งนะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้ย ไป
แคบหมูครับคุณจัดจานได้กี่จานละ
ยังไม่เสร็จสักจานเลยค่ะ
เพิ่งเริ่มทอดไปได้แค่สี่สิบเสิร์ฟเองอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
ก็เครียดเลยนะ
มันเตรียมไว้ทุกอย่างแล้วถ้าบีบซอสทิ้งไว้มันจะไม่อร่อยเท่าบีบและเสิร์ฟเลยค่ะ
คุณจะเสิร์ฟกี่ก้อน
หนูจะเสิร์ฟก้อนครึ่งต่อหนึ่งคนค่ะ
แต่ตอนนี้คุณยังทอดไม่ครบเลยนะครับ คุณต้องเร่งแล้วนะครับ
ค่ะเร่งอยู่ค่ะคุณค่ะ
น้ำมันร้อนไปมันก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะไม่สุกก็จะทำให้ทุกจานที่เสิร์ฟออกไปมีคุณภาพที่สุดค่ะ
ทุกคนครับกรรมการทั้ง สองร้อย คนจะให้คะแนนคุณโดยดูจากรสชาติและปริมาณได้ยินไหมครับ
ครับเชฟ
หนึ่งเสิร์ฟเราเสิร์ฟสามชิ้นแปลว่าเราต้องทอดไก่หกร้อยชิ้นน่ะกังวลว่า มันจะไม่ทัน
จะทำชุยๆไม่ได้ต้องทำเนียบด้วยและต้องทำให้ทันด้วย
เรามีเสิร์ฟเกินกว่าครึ่งแล้วคิดว่าจัดไว้แล้วประมาณหนึ่งร้อย
เราพยายามใส่ซอสให้เร็วที่สุดคืออย่างนี้แล้วอะปรืดปรืดอย่างนี้แล้วคือแบบต้องไงก็ต้องใส่ซอสให้มันทัน
ซอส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  เรียงเสร็จปะ
เออคงทันแค่ซอสเดียว
เหลือเวลาหนึ่งนาทีที่คุณจะต้องพร้อมเสิร์ฟแล้วครับแรกเลยครับ
ครับเชฟ
อุ้ย ไก่เรายังลงจานไม่หมดเลยอะ
พยายามเอาลงจานให้เยอะที่สุดเพราะถ้าเขามาปุ๊บเขาก็จะหยิบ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 
เอาเท่าที่เราจัดล็อตแรกเสร็จพร้อมเสิร์ฟที่แบบต้องเสิร์ฟก่อนนะครับไปก่อน
Haley Konya, H Group.